สวัสดีเด็ก TCAS 67 ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก 67 เองหรือเด็กซิ่วนะ ตอนนี้จารย์ขลุ่ยจะมาคุยนิดนึง หลังจากสอบ TGAT TPAT เสร็จนะครับ ก็คิดว่าเครียดกันมานานนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งมาอ่านใกล้สอบ แล้วก็อัดมันเต็มที่เลยเนาะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรก็ว่าไปนะ พี่เห็นแล้วว่า มีกระแสหลังจากสอบเสร็จว่าข้อสอบอาจจะไม่เป็นเหมือนที่เราคิดนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันควบคุมไม่ได้จริงๆนะ ทุกคนในสนามก็เจอเหมือนกับเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจังหวะดีได้ไปเตรียมตัวที่ตรงกับแนวนะ หรือใครจังหวะไม่ดี เตรียมตัวไม่ตรงกับแนว หรือเตรียมไม่ทันหรือทำพลาดอะไรก็ตามนะ พี่อยากจะฝากสิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนชีวิตนะครับสำหรับเด็กในรุ่นพวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอบทเรียนนี้ก็คือว่าเราต้องก้าวข้ามความผิดพลาดของเราให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ยเราจะไม่สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองได้นะซึ่งจริงๆแล้วโอกาสยังรออยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลยนะฮะ ไอ A level เนี่ยมันจะมีอีกเยอะใช่ไหมที่เราใช้นะครับบางคณะใช้ A level เป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเนาะพอเราไปพลาด TGAT TPAT TPAT 1ได้คะแนนน้อยอย่างเงี้ยครับอยากเข้าเภสัชอยากเข้าแพทย์ก็รู้สึกแย่ใช่ไหมแต่ ยังไม่แน่นะคะแนนยังไม่ออกอย่าเพิ่งหมดหวังเนาะ แล้วก็ที่สำคัญต้องเตรียมแผนสำรองให้ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็น A level เราจะเอาวิชาไหนทำคะแนนให้เรานะหรือถ้าเกิดคณะที่เราใฝ่ฝันสูงสุดมันทำไม่ได้จริง ก็ลองหาทางเลือกเสริมให้ตัวเองนะครับทางเลือกเสริมเนี่ยครับมันอาจจะเป็นทางเลือกหลักก็ได้ เหมือนผู้ใหญ่บางคนเขาทำอาชีพหลักอยู่ แล้วก็อาชีพนั้นมันไปต่อไม่ได้ เขาก็ไปจับอาชีพเสริม แล้วอาชีพเสริมตอนหลังอ่ะกลายเป็นอาชีพหลัก ซึ่งเลี้ยงตัวเองได้ดีกว่าอาชีพเดิมอีกนะดังนั้นก็อย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตลูกเพราะว่าชีวิตที่มีเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับมันยิ่งมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็ให้คิดซะว่าเป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ ถ้าใครรู้สึกเสียใจก็รีบเสียใจให้พอนะ แล้วก็พยายามหาความรื่นเริง ความชื่นมื่นของเทศกาลปีใหม่มาช่วยทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะครับ อย่าไปจมกับมันนานนะ เพราะไม่งั้นโอกาสที่เข้ามา เราจะไม่มีแรงคว้ามันนะก็อยากให้กลับมาเข้มแข็งและก็แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อสู้กับความฝันของเราต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะทุกคน บ๊ายบาย